เก็บอาหารสะสมอาหาร
อ๋อมาส่งผสมอาหารอ่ะว่าต่อดิ
ก็คือว่าละครเรื่องนี้ก็ซ้อมกันมาประมาณ 4-5 เดือนได้นะครับ ซ้อมอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับ ทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงนะครับ งานออกมาก็เลยมีประสิทธิภาพอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยว นี่เขาไม่ใช่ว่าแค่มีความสามารถตรงนี้นะอยู่ใต้อนุสัญญาณเป็นเด็กดีได้ก็เพราะเขาเดี๋ยวช่วยสาธิตว่าบอกว่าอบรมเขาอย่างไงที่ทำให้เพื่อน
เอาสั่งทำเวรนะครับ
อ่ะว่ามา
สมมติว่าเวรวันจันทร์
สมมติว่าเวรวันจันทร์
มา
อ้าวเวรวันจันทร์ทำเวรได้แล้ว ประตูหน้าต่างปิดเรียบร้อยขยงขยะพื้นเพลินถุยเรียบร้อยคนยกตรงยกโต๊ะเรียบร้อยด้วย
เดี๋ยวไหนสมาชิก3จุดอะไรเราอ่ะ
3.2 ครับ
3.9 3.2
ตายมีความรับผิดชอบในจำนึกส่วนทุกคนอะไรกันมั่งที่นะ ตายเลยแล้วคนห้องอื่นมันมาเห็นมันก็เป็นเสียชื่อเสียงห้องสองหมดเอง
พอ เดี๋ยวมันจะยาวทำตัวไม่เรียบร้อยสอนยังไงเอา ลองสิ
นี่ไอเป็นผู้หญิงเราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเผื่อว่าโตไปนะมันจะมี คนมันไอ้ผู้ชายมันจะมองที่ตรงส่วนเรียบร้อยแล้วนี่แหละ
เห็นไหม โอ้โห ยอดเยี่ยมมาดูแลไปหมดทุกอย่างเป็นห่วงเป็นใยจะเอาไว้ดูคนเดียวที่ท่า
ลายจริง
รับรางวัลยังคะ อาจารย์รู้
ไม่ร้อย
ปีหน้าก็เตรียมเล่านิทานนะคะ
เอาต่อ ชมได้ชมความสวยอาจารย์ลูกมีได้อีกร้อยเอาชมลุก
สวยสวยไปหมดทุกอย่าง เพียบพร้อมเป็นด้วยกุลสตรีมีนิสัยดีความ มีนิสัยน้ำใจใจกว้างใจคอดี
เอาอีกร้อย
อย่าบอก
ที่ปรึกษาก็อาจารย์กนิกากระแสสิน
เอกลักษณ์ยังไงเอกลักษณ์เป็นยังไง
เอกลักษณ์ก็ ชอบทำหน้าสวย อาจารย์ก็สวยไม่มีทิฏฐิจริงๆอะ
เอายังไม่ได้ไงดูด้วย
มองซ้ายมองขวาก็สวย
แล้วอาจารย์บุญส่งเป็นยังไงบ้างเธอชมรอบข้างหมดแล้วแล้วชมคนที่อยู่ข้างซ้ายเธอสิ
อาจารย์บุญส่งก็เอ็นดำๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จิตใจน้ำใจก็ดีงาม ใจดีต่อเด็กนักเรียน ไม่เคยตีเด็กนักเรียน
ไอ้นี่เรื่องจริง เอ้าไหนๆก็ชมมอบใช่ไหม ครับพอแกพูดมากแล้วเนี่ย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะลูก
โอ้โห ต่อไปเบอร์เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยดิ ปวดหัวเอง
แต่ฉันไม่ยอม ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม
ต้นรองเท้าจะหักส้นรองเท้าจะหัก
อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร
โอ้โหดูข้างหลังยิ่งสวยงามเป็นพิเศษ ตาย
จริงสิฉัน มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ จะโทษเขา ไปทำไม ทำไมไม่โทษ ตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอมปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม
โอ้ โห จะอยู่ได้ ไป โอ้โห เซ็กซี่หมดเลยแท้ เจ้าประคุณลุงช่องเอ้ย
ว่าฉันผิด
เพิ่งจะเห็นเต็มตาวันนี้นะ
อย่างไร
อีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้น
อยากให้ เขารู้
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้น
มันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม
อาจารย์ดูว่าทนมาไม่ได้รีบเดินนู่นแล้วเลย
ผิ ดอย่างไร
ขอเสียงตบมือดังหน่อยโอ้โห